นี่จ้าแม่รถมากินนี่ค่ะซาบิอร่อยอร่อยจ้าใครชอบก็มากิน
You got your spacey gums?
ได้นะจ้าซาบิซาบิอร่อยอร่อยจะเอาอะไรอีกนะชอบกินนี้ก็อร่อยอ่ะ
Stay in the shade.
มาจากคำใหญ่คำโตวันนี้กินอันนี้กันดีกว่าเนี่ยเห็นไหมอ๋ออืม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 
I might just
อืมอืม
Why are you asking me?
อื ม
It's your life. You do what you, what you want.
อืมอืมเอาอะไรอีกเนาะมันเนาะของกินเยอะของกินเยอะน่ากินน่ากินน่ากินอันไหนดีอันนี้ก็อร่อยอ่านี่ก็อร่อย
That was quick.
อู้น่ากินน่ากินอันนี้ก็อร่อย
You have enough points on you.
อันนี้ เค้ก เอาอะไรดีวะ
Don't they change it?
อันนี้ก็น่ากินว่ะอันนี้ซาลาเปา
Eat my food in peace.
<laughs>
I'm out of here bloody.
อะไรวะไม่ให้กินมากินต่อจ้ะลูกชายแม่ถ่ายแม่จะถ่ายเองกินคนเดียวเขาไม่ชอบถ่ายกับแม่นี่ค่ะกินจานเบลเริ่มกินต่อเห็ดใส่จมูกอืมอืมอืมคำหนึ่งอืมอืมอร่อยอืมอืม
Later, you can have one.
<laughs> ลูกชายไม่อยากถ่ายอาหารเขาน่ากินไม่ชอบเรากินของ เราอืม
No more than a hundred, all right?
อร่อยของเราอืมโอ้ยมาประจำสามรอบแล้วร้านเนี้ยเนี่ยกุ้งอร่อยอร่อยใครชอบก็นะคะอืม อร่อยค่ะ
Any small pieces that I can snag?
อืมอืม
I got
อืมอืมอื
Oh, straight.
มขึ้นจมูก
If you can grab it and not
ขึ้นจมูกอืม
That's a big piece.
อืม
Right,
อืมอันนี้ก็น่ากินอืม
Try it with the sauce.
อันนี้ก็น่า กินกินเยอะแล้ว
Try it with the macaroni.
I'm gonna try and have it. Why would I even try it with the
เอ อเนี่ยไม่ได้กดอย่างเงี้ย
Dip it in the sauce.
Oh, yeah.